และนี่คือฤตธนารียูสที่ให้บริการจัดเก็บขยะมูลฝอย กำจัดขยะมูลฝอย การเก็บรวบรวมของเสียที่ไม่เป็นอันตราย ที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีพี่บอยหรือว่านายพระสุริวงศ์เป็นเจ้าของค่ะ
ฤตธนารียูสเนี่ยเกิดจาก เราอะเป็นคนบ้านแพ้ว เราเห็นว่าปัญหาขยะบ้านแพ้วเนี่ยมันเริ่มจะลุกลาม เพราะว่าคนไม่มีที่ทิ้งรถไม่มีจัดเก็บ พี่บอยก็เลยเริ่มต้นเก็บขยะที่ตำบลบ้านแพ้วเป็นตำบลแรกเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว ตอนนี้มีสมาชิก สิบสอง ท้องถิ่น ซึ่งภาพรวมคืออยู่ในคลัสเตอร์บ้านแพ้วทั้งหมด แล้วพี่บอยก็จะมีรถจัดเก็บเป็นของตัวเอง พี่บอยมีเครื่องคัดแยกเป็นของตัวเอง ปลายทางขยะพี่บอยส่งเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ คือพลาสติกส่งไปผลิตกระแสไฟฟ้าที่จังหวัดสระบุรี ส่วนน้ำเสียพี่บอยบำบัดโดยวิธีธรรมชาติบำบัดธรรมชาติตามศาสตร์พระราชา แล้วก็ชอบศาสตร์พระราชาชอบการทำงานแบบพอเพียงอยู่แล้ว พี่บอยก็เพียงแค่ว่าไปดูงานแล้วเอามาประยุกต์เอามาปรับใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการขยะของเราด้วยแบบพอเพียง แก้ปัญหาจากเขาเรียกว่ามีเงินน้อยค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนวันนี้ใช้พื้นที่สวนตัวเองทั้งหมด สี่สิบสี่ ไร่ บริหารจัดการ จัดการขยะจัดการน้ำเสีย ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ ยังเป็นสวนมะพร้าวเหมือนเดิม และยังเป็นที่รับจัด อบรมสัมมนา แล้วก็จัดงานเลี้ยงต่างๆ แล้วก็ให้บุคคลภายนอกกับชุมชนเข้ามาใช้ประโยชน์
พี่บอยบอกว่าฤตธนารียูสเป็นคลัสเตอร์บ้านแพ้วจะรับขยะจาก สิบสอง ท้องถิ่น ปริมาณขยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน ซึ่งขยะที่รับมาในแต่ละวันนั้นก็จะถูกจัดการจนหมดภายในหนึ่งวันเช่นกัน โดยขยะนั้นจะถูกคัดแยกกำจัดแบบผสมผสาน มีการนำไปทำปุ๋ย ส่งผลิตเชื้อเพลิง ทำดิน เป็นต้น แต่นอกเหนือจากจุดกำจัดขยะแล้ว ในพื้นที่ของฤตธนารียูสถูกทำเป็นสถานที่เรียนรู้ เรื่องการกำจัดขยะแบบน่าสนใจ โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์เรียนรู้ของเสียไม่เสียของค่ะ
ก็ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เริ่มต้นจากปัญหาก่อนเลย เพราะว่าพี่บอยมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการน้ำเสีย แล้วก็พี่บอยเนี่ยไม่สามารถเล่าให้คนอื่นได้ เพราะมันเป็น เทคโนโลยีแบบโน้ตฮาว มันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีจากต่างชาติ มันเป็นภูมิปัญญาของพระเจ้าแผ่นดิน มันเป็นองค์ความรู้ของศาสตร์พระราชา พี่บอยก็เลยนั้นวันนี้ทำให้เขาเห็นก็แล้วกันว่า สิ่งที่พี่บอยเนี่ยเอาปัญหา เอาอาธรรมมาแก้อาธรรมเนี่ย แล้วมันตอบโจทย์พี่บอยก็เลยเริ่มต้นสร้างศูนย์การเรียนรู้จากที่เมื่อก่อนพี่บอยใช้สถานที่ตรงนี้เลี้ยงแพะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนจากแพะออกมาเป็นห้อง เล่าเรื่องจากขยะ ซึ่งกลายเป็นนิทรรศการจากขยะจนทุกวันนี้ และพี่บอยก็เลยตั้งชื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เรียนรู้ของเสียที่ไม่เสียของ
เมื่อเข้ามาก็คิดว่าที่นี่เหมือนกับคาเฟ่ เพราะว่ามีทั้งต้นไม้น้อยใหญ่ มีน้ำตก บ่อน้ำ จุดนั่งพักผ่อน แต่ว่าสิ่งที่พี่บอยนำมาตกแต่งก็คือ ขยะที่หลายคนกำลังจะทิ้ง เช่น น้ำตกใหญ่ๆนี้ก็ทำมาจากเสื้อผ้าเก่าๆ ที่นำมาผสมปูนขึ้นรูปเป็นภูเขา กระถางต้นไม้จากสิ่งของเหลือใช้ทั่วไป แม้แต่ชักโครก อ่างล้างหน้าที่หลายคนไม่รู้จะทิ้งแบบไหน ก็ถูกนำมาปลูกต้นไม้ ซึ่งพี่บอยบอกว่าของแต่ละชิ้นควรใช้มันให้ถึงที่สุด จนมันใช้อะไรต่อไม่ได้แล้ว เพื่อลดขยะที่ต้องทิ้งให้มากที่สุดไปด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือจุดเรียนรู้ที่จัดขึ้นเป็นห้องๆอย่างน่าสนใจ ให้ทุกคนที่มาเข้าไปหาข้อมูลได้ด้วยตนเองแบบไม่ยาก เช่น การจัดการขยะอันตราย การบำบัดน้ำเสีย การทำน้ำหมักชีวภาพ หรือว่าขยะไสยศาสตร์ที่ไม่มีที่ทิ้ง เช่นศาลพระภูมิที่สร้างปัญหาให้กับถนนหลายเส้น ซึ่งพี่บอยก็หาวิธีจัดการแบบได้ประโยชน์สำเร็จแล้ว โดยการนำไปถมที่ให้วัด แต่ว่าก่อนจะนำไปถมที่นั้น พี่บอยจะให้ทางท้องถิ่นต่างๆ จ้างพราหมณ์มาทำพิธีตามความเชื่อ เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่มองไม่เห็นให้กลับออกไป แล้วก็เพื่อความสบายใจของทุกท่าน จากนั้นก็จะนำรถมาขนศาลพระภูมิที่ถูกทิ้ง ไปถมที่ให้กับวัดที่ต้องการ วัดได้ถมที่ ข้างถนนสะอาด ประชาชนที่ต้องผ่านทางไม่ต้องกลัว ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้น ที่ทำให้พี่บอยได้รับรางวัล ทสมดาวรุ่งระดับประเทศ ด้านจัดการขยะมูลฝอยค่ะ
บอยไปติดต่อเจ้าอาวาสแต่ละวัดว่าวัดไหนต้องการถมที่ไม่เสียตังค์ไม่ต้องเรี่ยไรชาวบ้านบอกบอยอยากถมที่บอกบอยอ่ะวัดไหนต้องการบอกบอยอ่ะเรื่องที่สองบอยไปหานายกที่มีถนนที่มีศาลภูมิเต็มนายกต้องยอมหมดตังค์นะทำไมล่ะบอยไหนว่าบอยทำให้ฟรีไงนายกต้องไปจ้างพราหมณ์จ้างคนเชิญศาลพระภูมิขึ้นและลงได้ต้องเสียตังค์ซื้อข้าวเก้าถ้วยกับข้าวเก้าอย่างของหวานเก้าทำขันน้ำมนต์ให้หนึ่งลูกและพรมร้อยหลังพันหลังหมื่นหลังพรมให้หมดและแมคโครบอยเทรลเลอร์บอยสิบล้อบอยมาบดขยี้และเอาไปถมที่ให้วัดวัดก็ชอบถมที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายชาวบ้านในละแวกวัดชอบบอยอีกกูไม่ต้องมานั่งใส่ซองพระป่าไปเรี่ยรายใครได้พื้นที่จอดรถได้พื้นที่ขายของตลาดนัดจัดงานเลี้ยงได้อีก มันเป็นการ
ส่วนน้ำเสียจากขยะนั้นก็จะถูกบำบัดตามบ่อต่างๆในพื้นที่ มีการหมุนเวียนนำไปใช้ล้างรถขนขยะ และเป็นบ่อน้ำที่ใช้ปลูกบัว ปล่อยเข้าตามร่องสวนในพื้นที่ หากใครเข้ามาที่นี่ก็อาจได้ไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ หากรู้จักคิด รู้จักสร้างสรรค์ค่ะ
ถ้ามาที่นี่หนึ่งเข้ามาเรียนรู้การบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรสองเข้ามาเขาเรียกว่ามาสร้างแรงบันดาลใจ ในการเอากลับไปจัดการขยะที่บ้านตัวเองสามได้เรียนรู้ว่าของที่มันจะต้องทิ้งมันสามารถเอามาคิดก่อนทิ้งและก็เอามาสามารถที่จะ เรียงร้อยแล้วสามารถที่จะทำประโยชน์ใหม่อีกก็เป็นการเขาเรียกว่ารียูสของก่อนที่จะทิ้งเอากลับมาทำประโยชน์ใหม่อีกครั้งสามารถติดต่อมาที่อบต.บ้านแพ้วโดยตรงว่าอยากจะขอเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้หรือโทรตรงมาที่บริษัทฤทธนารียุทธก็ได้หรือเข้าไปดูใน Facebook ของเสียไม่เสียของก็ได้ครับผม
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา